ครับผมชื่อเพชรนะครับก็หรือว่าที่ทุกคนเรียกกันว่า The เป็ดนะครับหรือพี่เป็ดนะครับผมชื่ออภิวัฒน์ พุทธเพ็ญนะครับก็ เป็นตอนนี้ก็เป็นสตรีมเมอร์แบบ full time บนแพลตฟอร์มของ Facebook นะครับ
ค่ะ
แล้วก็
<clears throat>
จบจากสวนนันท์นี่แหละเป็นศิษย์เก่าสวนนันท์นะครับคณะนิเทศศาสตร์นะครับสาขา Animation and Multimedia นะครับแล้วก็
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนน่าจะมาเป็นสตรีมเมอร์ก็เคยทำงานนะครับเป็น game marketing ครับอยู่ที่ Garena นะครับประมาณ1ปีนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันก็มาเป็นสตรีมเมอร์ของ Facebook Gaming ครับผม
ค่ะแล้ว
ครับ
ก่อนอื่นเลยต้องทราบตรงนี้ก่อนเลยว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นในการเล่นเกมของพี่เพชรคะ
จุดเริ่มต้นในการเล่นเกมเหรอครับ
ค่ะ
จุดแรกเลย แม่ครับแม่เป็นคนชอบเล่นเกมมากครับถ้าย้อนแบบไปสมัยตั้งแต่แบบยุคแบบ เครื่อง Family เครื่อง Super Nintendo อะไรอย่างเงี้ยครับคือแม่ชอบเล่นเกมมากแม่แบบก็จะซื้อมาเล่นเองนะครับแต่พอเราโตมามันก็จะมีเราจะโตมากับเครื่องเกมของแม่แล้วเราก็เล่นตามเล่นตามเลยเมื่อก่อนก็จะเป็นยุคแบบ
ค่ะ
Mario Contra อะไรประมาณนั้นนะครับก็คือชอบเล่นเกมมาตั้งแต่เด็กๆนะครับเมื่อก่อนก็คือโดนแม่ แบบ เอาไม้เรียวไปตามร้านเกมบ่อยมากนะครับ
ขอสอบถามหน่อยครับอุดมการณ์ทางการเมืองของตัวเองมีผลต่อจำนวนผู้ติดตามไหมครับ
โอ้
เรียกว่าเป็นสถานการณ์ช่วงนี้เลย
คือ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่า ณตอนนี้นะครับก็จะมี เหตุการณ์นะครับที่เหมือนกับว่า ประชาชนนะครับแบบอยากจะให้คนที่มีกระบอกเสียงเนี่ยออกมา call out นะครับซึ่ง
ค่ะ
Gamer ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ Gamer ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่มีอิทธิพลประมาณหนึ่งนะครับเพราะมีจำนวนผู้ติดตามเยอะนะครับถ้าถามว่าอุดมการณ์ทางการเมืองของตัวเองอะมีผลต่อจำนวนผู้ติดตามไหม ตรงนี้ณของผมนะครับณของผมตัวผม ไม่ค่อยส่งผลเท่าไรนะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าคนที่เขาดังกว่าผมอย่างเช่นแบบ พี่เอก Heartrocker นะครับก็จะมีข่าวในทวิตว่าแบบว่าเฮ้ยทำไมพี่เอกไม่ออกมา call out นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็กดดันจนถึงขั้นแบบว่าพี่เอกก็เลยแบบเลิกเล่น Twitter ไปเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าการที่เราคิด ไม่ว่าจะอยู่แบบว่าฝ่ายไหนอะไรยังไงนะครับส่วนตัวผมผมมองว่า ก็ถ้าพูดกันตรงๆเลยถึงแม้ว่า <chuckles> ใครจะอยู่ใครจะเป็นสลิ่มหรือว่าใครจะเป็นแบบสามกีบหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ผมคิดว่ามันก็สามารถดูเกมได้เปล่าวะ ถ้าเราจะแบบ ถ้าอยากจะมาดูเกมอะเออก็สามารถเล่นเกมได้ไหมเออผมรู้สึกอย่างงั้นนะครับแต่ ถ้าการที่ผมมีความคิดแบบนี้แล้วแบบมันจะทำให้คนดูลดลงอะ ก็คงต้องสุดแล้วแต่คนดูแล้วล่ะ <chuckles> ประมาณนี้ครับ
ค่ะแล้ว คำถามต่อไปนะคะมีคนถามว่า พี่เป็ดเอ้ยพี่เพชร <laughs> พี่เพชรเห็นอะไรที่คนอื่นนะคะไม่เห็นในเกมอะค่ะ แบบน่าจะเป็นการเล่นเกมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะความคิดเห็นของพี่
เห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็นในเกม เห็นอะไรวะ
เหมือนน่าจะเป็นการเล่นเกมหรือว่าการ
<chuckles>
stream ที่แตกต่างออกไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
สิ่งที่เห็นเหรอครับ
บางคนอาจจะมอง
หรือว่าการเล่นเกมหรือว่าประโยชน์ของการเล่นเกมน่าจะสื่อถึงประมาณนี้หรือเปล่าคะหนูก็
บางคนอาจจะมองแบบ
เขา
อืม
ค่ะ
ตอบแบบเข้าใจแล้วกันนะครับ <chuckles> ก็ถามว่าเห็นอะไรที่ไม่เห็นที่คนอื่นไม่เห็นในเกม สิ่งที่คิดว่า เห็นมากกว่าคนอื่นคือ ในแง่ของการ stream นะครับก็ เห็นคนที่ เขาเรียกอะไรอะ หลายหลายนิสัยมากขึ้นน่ะหลายบุคคลมากขึ้นคือมันพอเรามายืนตรงเนี้ยมันทำให้เราเห็นคนหลายๆแบบมากขึ้นนะครับแล้วมันทำให้เราแบบสามารถอ่านคนได้ว่าเฮ้ยคนแบบเนี้ยเขา นิสัยประมาณเนี้ยเขาจะพิมพ์คอมเมนต์แบบเนี้ยเขาต้องการอะไรแบบเนี้ยเช่นแบบคนแบบบางคนเขาต้องการเป็นที่สนใจเขาจะแบบว่า แบบเหมือนแบบพยายามพิมพ์เยอะๆพยายามแบบก่อกวนพยายามอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นคนหลายสไตล์มากขึ้นนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้เราแบบว่า ได้เรียนรู้พฤติกรรมคนมากขึ้นครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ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  โอ้ขอบคุณครับอันนี้น้องๆจาก
หนูเป็นตัวแทนจากเพื่อนเพื่อนที่เชิญพี่เพชรไปเป็นวิทยากรเมื่อเช้านี้ค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ อันนี้น้องๆจากสวนสุนันทานะครับมาเชิญผมไปเป็นวิทยากรนะครับแนะนำการเรื่องการ cast เกมเมื่อเช้านี้นะครับก็มาจองตัวผมไว้แล้วผมก็ บอกว่าผมไม่เอาค่าตัวนะครับ <chuckles> พอแบบว่าพอแบบผมให้ความรู้เสร็จผมบอกว่าผมไม่เอาค่าตัวนะครับน้องๆก็บอกงั้นเดี๋ยวหนูมาส่งดาวให้พี่แทนละกันค่ะก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับก็ขอให้ได้เกรดเยอะๆนะครับขอให้ได้เกรดเยอะๆเลยแล้วก็ขอให้เรียนจบไวๆนะครับผมก็ ขอบคุณครับโชคดีนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะครับจากน้องสวนสุนันทานะครับขอบคุณมาก